ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีสำหรับเช้าวันพุธฉีดยากลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ วันนี้วันที่ 10 เดือน 11 แล้วนะคะเนาะก็ เมื่อวานเป็นยังไงกันบ้างคะกับน้องทองเนาะเมื่อวานห้อง upskill ของเราเก็บ sell กันมาตอนที่เขาขึ้นไปแตะแถวนี้นะคะ แท่งนี้นะคะ แล้วก็ร่วงลงมาแล้วก็สั่ง TP TP ปุ๊บดีดเลยนะคะ เก็บกำไรกันงามๆค่ะ เมื่อวานน้องขึ้นไปนะคะ จากนี้ขึ้นไปเนาะทั้งวันวิ่งอยู่ประมาณเกือบ 2,000 นะคะพันกว่า นะคะ ขึ้นไปก็ไปเจอ high เดิมค่ะ same high นะคะ ยังไม่หลุดจากกรอบ sideway นะคะ same high อยู่นะคะ ยังไม่หลุดจากกรอบ sideway เนาะเพราะฉะนั้นต้องลุ้นกันค่ะว่าวันนี้น้องมีโอกาสที่จะหลุดไปยืนเหนือกรอบ sideway นี้ได้หรือเปล่านะคะเนาะก็ อย่าลืมว่าใน time frame day นะคะ ยังมีแนวนี้นะคะ 1856 นะคะ 1856 53 แถวนี้โซนนี้นะคะ น้องยังไม่ได้กลับไปย้ำนะคะ เป็นไปได้ว่า วันนี้ทองอาจจะแบบฉีดยาขึ้นก็ได้นะคะ ฉีดยาขึ้นแต่ไม่น่าจะขึ้นแบบถึงเลยนะ น่าจะเป็นการฉีดยาขึ้นเพื่อฝ่าแนวต้านนี้ให้ได้นะคะ แล้วก็ลงกลับมาอยู่ในกรอบ แต่ถ้าน้องไม่สาฉีดยาขึ้นไปแล้วน้องไม่ได้ทิ้งไส้แล้วไปต่อ ก็มีโอกาสถึงนะคะ แต่ถ้าฉีดยาแล้วน้องทิ้งไส้แล้วลงกลับสุดท้ายลงกลับมาอยู่ในกรอบนี่ ก็บอกให้รู้ว่าแรงแรงมีคนรอตบนะคะ มีคนรอตบ มีคนรอ sell อยู่นะคะ ก็ต้องลุ้นวันนี้ค่ะ วันนี้ถ้าดูวันนี้มีอะไรส่งบ้าง วันนี้ตอน2 ทุ่มครึ่งค่ะ มีข่าวUS นะคะ CPI นะคะเนาะก็หวังว่าคงจะมีผลนิดหน่อยแหละนะคะ กับดอลลาร์นะคะก็เดี๋ยวไปดู time frame เล็กหน่อยว่าเราเห็นอะไรบ้างนะคะ ถ้าดู time frame เล็กตอนนี้เหมือนเดิมค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ตอนนี้ก็ค่า DOD ลดลง นะคะ DOD ลดลง PPS ก็ลดลงนะคะ น้องก็ไปแตะแล้วก็น้องก็ร่วงลงมาอยู่นะคะ แต่การร่วงของน้องยังไม่ทำ new low เลยนะคะ ยังไม่เสียดาวด้วย นะคะ ยังไม่เสียดาวขาลงสักตัวนะคะ ก็ ถ้าให้ชัวร์สำหรับขาลงนะคะ ก็ยังคงบอกเหมือนเดิมค่ะ ต้องรอให้เขาคลุมตรงนี้ให้ได้ ถ้าเขาคลุมตรงนี้ได้ แล้วเป็น gap เกินลงมานะคะนะเออนั่นเป็นการเสียดาวละ ก็เสียดาวก็ค่อยขาปลอดภัยอะเล่นชัวร์นะคะ แต่เมื่อวานที่เราได้กันมาเนี่ยก็คืออารมณ์แบบ ขึ้นไปโดนตรงนั้นแล้วแบบทิ้งไส้ไง ก็เลยชวนกัน sell แท่งนี้เลยนะคะ ก็ชวนลงมาแล้วก็มา TP กันแถวนี้นะคะ TP เราต้องดีดอะดีมากนะคะ เก็บกำไรกันไปเมื่อวาน พอดีดเสร็จปุ๊บก็เจ็ดจบแยกย้ายนะคะ แยกย้ายจบรอบของเราเรามารอวันนี้กันอีกนะคะ หาจังหวะเข้า การหาจังหวะเข้าเราไม่จำเป็นต้องเข้าทุกแท่งเข้าทุก time frame หรือเข้าทุกชั่วโมงค่ะ เราแค่รอจังหวะที่ดีที่สุดนะคะ นั่นคือรอเวลา TD นะคะ TD ย่อมาจาก time and duration นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการเทรด และกราฟก็จะวิ่งแรงที่สุดนะคะ แค่เรารู้เวลาในการเทรดเนี่ยก็ทำให้เรามีชัยไปกว่าครึ่งละ บางทีเล่นทั้งวันนะคะแทบกราฟแทบจะไม่วิ่งเลยนะคะ แต่มาวิ่งตอนช่วง TD นะคะถ้าดู H1 ตอนนี้นะคะ H1 ตอนนี้เหมือนเขาฟอร์มตัวทำ pattern อย่างเมื่อวานนะคะ อย่างที่บอกเขาอยู่แถวๆนี้เนาะมองว่าเขาจะทำ head สุดท้ายเขามาทำ head ไม่ได้ เขาไม่ลงมาถึงนี่นะคะ ก็ตอนนี้กลายเป็นไปทำ head ตัวใหญ่ขึ้นที่สูงขึ้นนะคะ ก็ตอนนี้ตอนเช้าอ่ะยังพูดอะไรไม่ได้ไม่มากนะคะ แต่มองว่า ถ้าสำหรับขา sell เนาะขา sell ให้เขากลับตรงนี้ก่อน กลับตรงนี้เป็น head ตัวเล็กก่อนนะคะ กลับตรงนี้แล้วรอเขา take ย่อไปตัวหนึ่งนะคะ แล้ว take ไปแถวนี้นะคะ ล็อกไหล่ตรงนี้นะคะ ซ้ายขวา แล้วเขาก็ค่อยๆลงมา อันนั้นจะสวยสำหรับขาลง แต่ตราบใดที่น้องยังไม่เสียดาวนะคะ เรายังมองขึ้นอยู่นะคะ ทองยังมีโอกาสไปได้อีก อย่าลืมว่า 1853 นะคะ ที่เขายังไม่ได้ย้ำเนาะที่เราคุยกันไว้ที่เราดูกันไว้นานละ นะคะเนาะก็ลุ้นกันค่ะ ถ้าสำหรับใครที่ทำความเข้าใจและมีความรู้เรื่องกราฟเกินนะคะ ก็เก็บกำไรกับกราฟเกินไปก่อน หากราฟเกินสักแท่งนะคะ คลุมให้ได้ แล้วก็เราค่อยตามเอาระยะส่งของเขาก่อนร้อยร้อยร้อยไปก่อนนะคะ ช่วงนี้เนาะเพราะน้องยังไม่ได้หลุดจากกรอบ sideway ข้างบนนะคะ ถ้าแต่เป็นหนูเนี่ยหนูจะไม่ buy อ่ะยังไม่ buy ก่อนนะคะตราบใดที่เขายังไม่ไปยืนหลุดไปยืนข้างบนได้นะคะ เพราะว่า เขาอยู่ตรงโซนต้านที่ค่อนข้างแกร่งอยู่นะคะ ก็รอให้ชัดเจนถ้าจะ buy แต่ถ้าจะ sell เนี่ยก็รอให้เขาทำกราฟเกินคลุมตรงนี้ให้ได้ก่อนนะคะ โอเคค่ะสำหรับทองคร่าวๆประมาณนี้ ถ้ามีอะไรก็ค่อยส่งเพิ่มเข้าไปค่ะ